สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายนะครับ พี่น้อง FC ทั่วโลกทั่วไทยนะครับ มื้อนี้มาในภาษาท้องถิ่นไทยอีสานนะครับ ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ พี่น้องก็ขอฝากไว้นะครับว่าให้ FC ทุกท่านนะครับ อยู่ในความระมัดระวังนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับ สำหรับผู้ที่อยู่ในเมืองไทยเนาะ ผู้ที่อยู่เมืองนอกเมืองนาก็จะมีอากาศเย็นคือกันนะครับ ก็ดูแลสุขภาพ มื้อนี้กระท่อมชมจันทร์ channel นะครับ มาเฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึ่งเพื่อจะเว้าถึง FC นะครับ บ่ค่อยได้เว้าถึง FC นะครับ เว้าถึงส่วนใหญ่ก็เว้าถึงลุงพลป้าแต๋นเนาะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้จะมาเว้าถึง FC ที่น่าฮักสุคนนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับ ก็มาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าของบริษัทมนต์โอมโฮมซับของลุงพลป้าแต๋นนะครับ ซอยกันซื้อหลายๆ เนาะ เพื่อลุงพลจะได้มีเงินในการใช้ในภารกิจที่กำลังใช้ในโค้งสุดท้ายนี้นะครับ ครับ มาฟังเรื่องที่อยากเว้าในมื้อนี้ก็คืออยากมาเว้าเรื่องความฮักของ FC ที่มีต่อช่อง YouTube ทุกๆ ช่องที่อยู่สายลุงพลนะครับ สำหรับช่อง YouTube สายลุงเนี่ยครับ มีอยู่เท่าที่ผมสังเกตเบิ่งแล้วน่าจะอยู่สามจุดนะครับ จุดหนึ่งอยู่กับลุงพลป้าแต๋น อยู่ที่โคกหนองนาจำปาดง อีกจุดหนึ่งอยู่ที่บ้านกกอก บ้านของลุงพล บ้านที่เป็นเรื่องราวเป็นประวัติศาสตร์ของการเฮ็ด YouTube นะครับ เกิดขึ้นอยู่หั่น อยู่ที่บ้านกกอกนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็น YouTube อยู่รอบนอกนะครับ อยู่รอบนอก อยู่หลายจังหวัดนะครับ ในภาคอีสาน ในต่างประเทศก็มีช่อง YouTube ที่อยู่สายลุงนะครับ เป็นหยังผมจึงอยากมาเว้าถึงเรื่องความฮักของ FC ที่มีต่อช่อง YouTube สายลุงนะครับ เพราะว่าผมอยู่มา เฮ็ดช่องมานี่ 3 ปีกว่าๆ ไปแล้วนะครับ ก็ได้เฝ้าเบิ่งความฮักความแพงของ FC นะครับ ทั่วโลกทั่วไทยที่มาให้กำลังใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เช่นการติดตามนะ เป็นหยังจึงติดตามนะครับ ผมก็บอกได้เลยว่า เพราะว่า FC ฮักนะครับฮักช่อง YouTube ที่อยู่สายลุงนะโดยเฉพาะลุงพลป้าแตนอันนั้นเฮาก็เชื่อมั่นแล้วว่าพี่น้องเชื่อว่าพี่น้องฮักพี่น้อง ให้ความเมตตาลุงพลป้าแตนแล้วก็ตลอดทั้ง ช่อง YouTube ที่อยู่สายลุงทุกคนนะครับ เป็นความฮักความแพงนะครับจังได้ติดตามกันมาบ่ว่าจะเกิดหยังขึ้นบ่ว่าจะ มีหยังเกิดขึ้นเรื่องเล่าหยังก็ตามนะครับลุงพล เป็นจังไดทุกคนก็ได้เฝ้ามองเบิ่งมานะครับ แล้วก็ยิ่งกว่านั้นนะครับ ทุกช่องนะครับ ที่อยู่สายลุงเนี่ย FC ก็ เข้าไปติดตามให้นะครับเพราะว่าฮักเด้ครับ ภาษาอีสานบอกว่าฮักแพงแบ่งปันก็เลยฮักแล้วก็ไปติดตามแบ่งปันนะครับ เบิ่งแยงนะครับบ่ว่าจะหลายช่องก็ต้องไป จากช่องนี้ลงช่องนี้ไปช่องนั้นจนครบนะครับนั่นคือความฮักแพงของ พี่น้อง FC นะครับที่ฮักอีหลีนะครับ แล้วก็ ยิ่งกว่านั้นนะครับ ส่วนหนึ่งที่ FC ฮักเนี่ยคือฮักในตัวของผู้ที่เป็นเจ้าของช่องแต่ละช่องอย่างกระท่อมชมจันทร์ channel เนี่ยพี่น้องก็ฮักโตคน นะลุงป้าอยู่กระท่อมชมจันทร์เนี่ยพี่น้องก็ฮักละ นะครับแล้วก็ทุกช่องพี่น้องก็ฮักในตัวตนของแต่ละช่องที่ได้นำเสนอเรื่องเล่าของลุงพลหรือนำเสนอสิ่งอื่นๆที่มันเป็นประโยชน์นะครับ เป็นความฮักความแพงนะครับที่ผมเห็นว่า FC มีความฮักความอดทนมีความ เว้าใส่ง่ายช่อง YouTube นี่ยังสิบ่ขยันซ้ำพี่น้อง FC เด้ครับพี่น้อง FC ยังขยันมากขยันอีหลีเนี่ยนะครับผมก็จักสิว่าจังไหนผมเห็นแล้วผมก็ทึ่งแล้วผมก็ รู้สึกว่ามีความ ดีอกดีใจภาคภูมิใจที่มี FC ที่น่าฮักนะครับ ต่อมานะครับผมเบิ่งแล้วนี่ที่พี่น้อง ความฮักของพี่น้องนี่เฮ็ดให้พี่น้องได้ เบิ่งโฆษณาให้นี่ก็เป็นความสำคัญนะครับส่วนใหญ่การเบิ่ง YouTube นะครับการเบิ่ง YouTube อยู่ไสก็ตามนะครับ ส่วนใหญ่ก็สิบ่ใครได้ไป เบิ่งโฆษณาเนาะเพราะมันมีข้ามโฆษณาทุกคนก็สิข้าม นะแต่ว่าสำหรับ ช่อง YouTube สายลุงเนี่ยทุกคนนะมีความตั้งจิตตั้งใจมีความ ฮักมีความแพง เบิ่งโฆษณาให้เกือบจะทุกโตลางคนจนว่าโอ้ยฟังทั้งเพลงแขกเพลงไทยเพลง หรือว่าเรื่องเล่าวต่างๆโฆษณาต่างๆพี่น้องครับแต่ว่ามันมีประโยชน์เด้ครับเป็นหยังผมว่าบางเทื่อเฮาเบิ่งโฆษณานี่มันมีประโยชน์บางโฆษณามันก็เป็นเรื่องของ ที่มีดีต่อจิตใจบางเรื่องก็ดีต่อสุขภาพบางเรื่องก็ได้ฟังเพลงนะที่ผมบอกว่าดีต่อจิตใจคือเพลงนะบางเทื่อฟังเพลงจนจบ นะแล้วก็มีหลายโตลางคนว่าโอ้ บ่ได้เข้ามาเม่นนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าประทับใจอย่างยิ่งเลยนะครับที่ หลายท่านเข้ามาแล้วก็เบิ่งโฆษณาเบิ่งให้เบิ่งเพื่อหยังว่าติครับเพื่อช่อง YouTube ต่างๆที่ได้มีรายได้ครับเพื่อเอาไปใส่จ่ายใน ดังคนกับเพจ YouTube กับเพื่อมีรายได้จุนเจือครอบครัวได้ครับพี่น้อง FC ครับ
เฮาก็อยากได้
และทุกคนก็หวังนะกระท่อมชมจันทร์ channel ก็หวัง อยากมีรายได้คือกันเพื่อใส่ใจในนี่นะครับเรื่องการดำเนินงานของช่อง YouTube เนาะ ก็หลายท่านก็พอสิฮู้นะครับว่า มันบ่ง่ายนะครับมันบ่ง่าย ในการที่จะ
มันบ่ง่ายสำหรับช่องน้อยของเรา
เฮ็ดเรื่องหมู่นี้ เนาะ ถ้า FC บ่ฮักถ้า FC บ่เมตตาถ้า FC บ่มาเบิ่งให้ ยากที่จะมีรายได้นะครับเพราะว่ารายได้มันมาจากโฆษณามาจาก ยอดต่างๆนะครับ แล้วก็ ความฮักของ FC นะครับเพิ่น เอิ้นว่าทุกช่องละนะครับที่เพิ่นเบิ่งให้ บ่แม่นช่องใดช่องหนึ่ง บางคนก็ส่งสติกเกอร์ใหญ่ให้ หรือว่าลางท่านก็มีใจเมตตานะครับส่งสินค้าของลุงพลเนี่ยมาให้กินนะครับ นะยังกระท่อมชมจันทร์นี่ก็ยังต้องขอบคุณ FC ที่ ได้ซื้อสินค้าลุงพลแล้วก็ส่งมาให้กินนำ ก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับ ที่สำคัญที่สุดของ FC ที่ผมเห็น ชัดเลยก็คือ การ กดแชร์กดไลค์ครับเพื่อให้ ช่องมียอดวิวนะมียอดไลค์ยอดคนเบิง ก็มีส่วนหมดนะครับแม่นสิหน่อยบ่หลายนะครับสมมุติว่ามีคนเบิงเป็นพันขึ้นจังซี่ก็ถือว่าก็มีรายได้ละนะอย่างน้อยๆก็ บาทหนึ่ง2 บาทของอเมริกาเพิ่นนี่ก็ถือว่ามันก็เป็นเงินเป็นทองเนาะนะ
บ่
เจ็บเล็กผสมน้อย
5,000 วิวพู้นจั่งได้บาทหนึ่งจั่งได้เหรียญ
4-5,000 วิวเพิ่นว่าจังสิได้จักบาทหนึ่งเนาะอันนี้ก็บ่ค่อยฮู้เรื่องราวนำเพิ่นหรอกครับ YouTube เพิ่นสิให้จังไดแต่ว่าส่วนใหญ่ผมเข้าใจว่าเฮาได้จากการพี่น้องเบิ่งโฆษณาครับ
ได้เฮาสิได้จากโฆษณา
แล้วก็มีคนติดตามหลายๆน่ะเบิ่งหลายๆนั่นล่ะนะครับ
คุณลุงฟัง ยอดวิวเราไม่มีเราจะได้จากโฆษณา
เบิ่งก็ยอดวิวนี่แทบสิบ่ได้ตังค์นะครับแต่ว่าช่องอื่นๆเพิ่นก็ได้อยู่เพิ่นมีคนเบิ่งเพิ่นเป็น 4-5,000 เป็นหมื่นนะครับแต่ว่านั่นก็ขอบคุณพี่น้องนะ FC ทุกท่านเนี่ยไปให้ความฮักความเมตตา นะครับแล้วก็ ทุกช่องนะครับ ให้มีคน เบิ่งหลายขึ้นให้มียอดวิวหลายขึ้นนั่นก็คือความฮักของพี่น้องนะของพี่น้อง FC แล้วก็ ถ้าพี่น้องบ่ฮักล่ะครับมันสิเกิดหยังขึ้น <laughs> แต่พี่น้องบ่ได้ฮักบ่ได้ศรัทธาในแต่ละช่องเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็บ่มีผู้ใดมาเบิ่งให้ นะครับมันก็ มันยากอีหลีนะครับ แต่ว่าที่เห็นยอดวิวยอดไลค์ยอดซับเพิ่มเนี่ย ผมคิดว่านั่นคือความฮักที่พี่น้องมีต่อช่องนะครับ ก็ขอบคุณฝากช่องกระท่อมชมจันทร์ไว้กับพี่น้องแหน่เด้อนะครับนะ ก็สำหรับที่พี่น้องเข้ามาใหม่มาเก่าก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกสิ่งอย่าง ขอบคุณ FC ที่น่าฮักทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยากมาเว้าครับ เปิดในจิตใจเนี่ยแหละ อยากเว้าถึง FC ผู้น่าฮัก ผู้เป็นผู้ให้ทุกคน ผู้เสียสละทุกคนนะครับ สำหรับไลฟ์นี้ขออนุญาต สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตลงคลิปไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ